จะมาทำสะพานนะครับวันนี้ ถล่มไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ลมพายุหรือว่ามันเป็นที่ไอ้ น้ำหนักผมมันเยอะไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำ โอ้ เปียกอีกแล้วครับวันนี้ เสร็จแล้วครับทำง่ายๆก็พอ พอมีแค่ที่เดิน ไม่รู้ตรงนู้นมันผูหรือเปล่านะไอ้นู่นน่ะ ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ละ คานเคินผมที่จริงผมเปลี่ยนใหม่นะแต่ประเด็นว่า น็อตมันยิงไม่ถึง ก็เลยยิงไปหลายๆตัวแล้วกัน ส่วนท้ายๆนู่นผมไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นว่ามันจะเริ่มผุแล้ว ก็ตกน้ำครับ ลึกอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ ไม่รู้ทำอะไรนะครับจะตกปลา ปลาก็ไม่ได้นะไอ้โง่ก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับปล่อยไปละเมื่อเช้าลืมให้ดูนะครับ วันนั้นก็ได้ตัวหนึ่งเมื่อคืนก็ได้เมื่อเช้านี้ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วหอยเชอรี่ ผมทำน้ำพริกข่าไว้นะน้ำพริกทางเหนือน่ะ โอ้ยลำขนาด ผมว่ามันกินกับหอยนึ่งนะมันหอยเชอรี่มันต้มมันนึ่งเนี่ยโอ้มันสุดยอดวันนี้อาจจะเก็บหอยก็ได้ครับ นะ เดี๋ยวมาเจอกันเก็บได้บางส่วนแล้วนะครับ แต่มันไม่เยอะ มันติดไอ้โง่มายังไงเดี๋ยว หาอะไรทำนะครับวันนี้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับมาติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะ มาชมบรรยากาศนะว่าในเมืองที่นี่มันยังมีแบบนี้อยู่นะถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับ ใครอยู่ใกล้มาแวะมาชมนะ มาเที่ยวได้นะไม่เก็บตังค์นะครับ มาเที่ยวมาหาปลาหาปลาให้ให้หาเลยนะไม่ได้หวงนะครับตกปลานะครับ ตกปลาแต่ว่าเอาไปแค่กินนะไม่ใช่เอาไปขาย นะฮะ โอเคเดี๋ยวช่วยติดตามกันนะครับเป็นเพื่อนกันด้วยนะ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ คาคือพริกไอแล้วนะคาแล้วก็พริกนะแล้วก็มี อะไรถั่วฝักยาวตอนนี้ออกเยอะมากเลยเก็บทุกวันเลยนะครับ แมงไม่กินด้วยตอนนี้ แล้วก็ไม่ได้ใส่สารเคมีนะ เดี๋ยวนี้อาจจะหาเมนูเด็ดๆไปทำกินตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวติดตามดูกันเนาะเจอกันครับช่วงเย็นนะ เดี๋ยวผมจะเอาแถวใกล้ๆตรงนี้นะครับ ไม่ตกปลาละ นานได้กินนะ ลองดู ว่ามันจะได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นกอบัวเก่านะมันยังออกไม่หมดนะครับมันมีไอ้ เส้นก้านบัวครับ มันยังยาวอยู่ เดี๋ยวลองดูแหขาดนะครับเพิ่งซ่อมใหม่เดี๋ยว หมาละถือว่าหมาละ นะครับลองดู เห็นเปล่าอยู่นี่ ทานถูกแล้ว เดี๋ยว ตกแห ไม่ไหวไม่เสียงไม่เสียง เกือบแล้ว โอ้ กว่าจะได้ครับ โอ้น้ำลึกมาก ข้างล่างมันเป็นไหนใบบัวถมกันหมดเลยกลัวมันหลุดนะ ถ้าเป็นไอช่อนเป็นอะไรคงออกแล้ว โอ้ไซโลครับ คุ้มอยู่ โอเคนะเอาแค่นี้พอละ ได้อยู่สามตัวลงปลาช่อนเนาะเมื่อกี้นินเล็กตัวหนึ่งนะ โอเคครับแล้วเจอกันนะครับ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ช่วงเย็น ทอดแหนะครับ วันนี้ ได้แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยววันหน้าเอาใหม่เนาะ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ